อาขยาตัปปกิริยา
คือความทำเป็นต้นว่ายืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดชื่อว่าอากยาในอากยานั้นประกอบด้วยวิภัตการบทวจนะบุรุษท่านวจปัจจัยเพื่อเป็นเครื่องหมายยกความให้ชัดเจนวิภัตวิภัตนั้นท่านจำแนกไว้เพื่อเป็นเครื่องหมายรู้การบทวจนะบุรุษจะเป็นแปดหมวดในหมวดหนึ่งหนึ่งมี12วิภัตอย่างนี้วัตมานาวิภัตแปลว่าอยู่ย่อมจากเตอันติสิตามิมาเตอันเตเสวะเอเอมาเอปัญจมิวิภัตแปลว่าจงเถิดก็จงตุอันตุหิตามิมาตังอันตังสัสสุวะโหเออามาเสสัตมิวิภัตแปลว่าควรพึงพึงอายะอายุอายสิอายถาอายมิอายมะเอถาเอรังเอโทอายะวะโหอายังอายมะเห
อาโล
ตาวิภัตแปลว่าแล้วอาอุเอตถาอัมมหาตถาเรตโตวะโหอิมมะเห
ยาตเนวิปา
แปลว่าแล้วถ้ามีอายุนาแปลว่าได้แล้วอาวุโอตถาอัมมหาตถาตทุเสวหังอิมมหาเส
อาชตาเนวิปาแปลว่าแล้วถ้ามีอายุนา
แปลว่าได้แล้วอีอุโอตถาอิมมหาอาวุเสวหังอัมมะเห วิสันติวิภัตแปลว่าจากสัสติสัสติสัสสีสัสตาสัสเมสัสมาสัสเตสัสเตสัสเสสัสวะเฮสัสสังสัสมะเห
อาลาธิปติวิปา
แปลว่าจากแล้วถ้ามีอายุนาแปลว่าจะได้แล้วสัสสาสัสสังสุสัสเสสัสตาสัสสังสัสมหาสัสตาสัสสิงสุสัสเสสัสวะเฮสัสสังสัสมหาเส
อาใน
อายทานแบ่งการที่เป็นประธานได้สามคือการที่เกิดขึ้นจำเพาะข้างหน้าเรียกว่าปัจจุบันการการที่ล่วงแล้วเรียกว่าอดีตการการที่ยังไม่มาถึงเรียกว่าอนาคตการการทั้งสามนั้นแบ่งให้ละเอียดออกอีกปัจจุบันการจะเป็นสามคือปัจจุบันแท้หนึ่งปัจจุบันใกล้อดีตหนึ่งปัจจุบันใกล้อนาคตหนึ่งอดีตการจะเป็นสามเหมือนกันคือล่วงแล้วไม่มีกำหนดหนึ่งล่วงแล้ววันนี้หนึ่งล่วงแล้ววันนี้หนึ่งอนาคตการจะเป็นสองคืออนาคตของปัจจุบันหนึ่งอนาคตของอดีตหนึ่งการทั้งสามนี้จะรู้ได้ต้องอาศัยวิภาคทั้งแปดหมวดที่กล่าวแล้ว
วัตมานาวิภา
ปัจจุบันการปัจจุบันแท้แปลว่าอยู่ภิกษุธรรมังเทเสติภิกษุแสดงอยู่ซึ่งธรรมปัจจุบันใกล้อดีตแปลว่าย่อมกุโตนุตวังอาคาชันเสท่านย่อมมาแต่ที่ไหนนอปัจจุบันใกล้อนาคตแปลว่าจากกิการโรมิข้าจะทำซึ่งอะไร มันจะมีวิพาทบอกความบังคับความว่างและความร้อนบอกความบังคับแปลว่าจงเอวาวะเอหิเจ้าจงว่าอย่างนี้บอกความว่างแปลว่าเถิดสัพเพสัตตาอเวราโหตุสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้มีเวหามิได้เถิดบอกความอ้อนวอนแปลว่าก็จงปัปปาเจตามังพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญขอท่านทั้งหลายจงยังข้าพเจ้าให้บวช